วันหนึ่งก็กำลังนอนอยู่ท่านพญายมท่านก็มา ท่านบอกว่าคุณ โรคอย่างท่านสำเภานี่นะ ผมมีคาถาจะรักษา แต่คาถารักษาผมนี่ไอ้คาถาผมที่ผมให้นี่รักษาโรคไม่หายนะ กันไม่ให้ตายก็ไม่ได้รักษาโรคก็ไม่หาย แต่ว่าสามารถระงับทุกขเวทนาได้ ถ้ามีเวทนาหนักๆอย่างท่านสำเภาเนี่ย คุณไปเป่าที่หัวเถอะ ประเดี๋ยวเดียวก็ระงับ จะเป็นว่าคาถานี้ถ้าต่อมาภายหลังมีหลายคนรับไปใช้มีประโยชน์มาก คนที่มีทุกขเวทนามากๆนี่ พอไปเป่าเขานิดเดียวก็สงบทันที จะบอกให้ที่แรกจะลืมแล้วจะเลยไปแล้ว คาถาที่ท่านบอกว่าให้ว่านะโมพุทธายะ แต่เวลาก่อนจะว่าให้นึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ซะก่อน เพราะว่าถ้าเราจะเอาจริงๆนะ ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ด้วยนึกถึงพญายมด้วย ก็ต่อมาประมาณเดือนยี่ ก็เห็นจะเป็นประมาณเดือนกุมภาพันธ์ หลวงพ่อสำเภาก็ป่วย แล้วก็ท่านแช่มซึ่งเป็นลูกศิษย์ ก็วิ่งมาบอกว่าหลวงพ่อสำเภาป่วยกำลังทะลึ่งพรวดพรวด เข้าไปถึงแล้วก็ตกใจ ท่านแน่นหน้าอกเสียดจนต้องโดดทะลึ่ง พรวดพรวดขึ้นมา ก็เลยช่วยกันจับ ท่านเอาศีรษะท่านวางบนตักแล้วก็เป่านึกในใจบอกแช่ม ไปจุดธูปบอกพญายมเดี๋ยวนี้นะ ไปช่วยกันระงับทุกขเวทนาแช่มก็ไปจุดธูป5 ดอกบอกพญายม อาตมาก็นึกในใจแต่ไม่เป่าพระพุทธนึกในใจเฉยๆพอเริ่มนึกในใจแค่สักวินาทีเดียว อาการทุกขเวทนาของท่านก็หยุด ท่านนอนสงบ อาตมาให้นอนอย่างนั้นเป่านึกอย่างนั้นประมาณสักครึ่งชั่วโมง เห็นท่านสงบสงัดดีแล้วก็ ค่อยๆเอาศีรษะวางบนหมอน แล้วลุกมาข้างนอก มานั่งคุยข้างนอกว่าเดี๋ยวเดียวเสียงวากอีกแล้วทะลึ่งอีกแล้ว ก็กลับเข้าไปใหม่ กลับไปเป่าใหม่คราวนี้เป่าไม่เลิกแล้ว คือไม่ได้เป่าได้พูดนั้นนึกในใจเฉยๆว่านะโมทายะนะโมทายะว่าช้าๆสบายๆนึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ นึกถึงพญายมด้วยขอระงับทุกขเวทนา เป็นนั้นว่าต่อมาถึงเวลาใกล้จะเพล ท่านลืมตาขึ้นมาถามว่าเหลือเวลาอีกกี่นาทีจะเพลครับ ท่านพูดเป็นปกติ ก็แหงนดูนาฬิกาท่านก็เลยบอกท่านบอกว่าเวลานี้เหลือ3 นาทีเพลครับ ท่านก็เลยบอกว่าผมขอลานะครับถ้าเพลแล้วขอลา พอเสียงตีกลองเพลตึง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 ปรากฏว่าหลวงพ่อสมภารลืมตาปั๊บแล้วหลับตาปั๊บ ตายไปเลย เป็นว่าคาถาบทนี้ไม่หวงนะบรรดาญาโยมพุทธบริษัทนะ ถ้าท่านผู้ใดต้องการจะระงับทุกขเวทนาของใคร ใครเขาป่วยไข้ไม่สบายไม่สบายมีทุกขเวทนามากให้จุดธูป5 ดอกจุดเทียน1 เล่ม มีดอกไม้ก็ใช้ด้วยถ้าบังเอิญในสถานที่นั้นไม่มีธูปไม่มีเทียนไม่มีดอกไม้ก็ไม่เป็นไร ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าทั้ง5 พระองค์ ถ้าพระศรีอานยังไม่เป็นพระเจ้าก็จริงแต่ว่าต่อไปจะเป็นพระเจ้า ถ้านึกถึงพญายมด้วยแล้วเป่าที่ศีรษะ ค่อยๆเป่าไม่ต้องเป่าพูดให้คนเป่าเหนื่อยหรอกนะนึกในใจ นึกใจนั่งทางด้านเหนือศีรษะของเขา นึกว่าขอให้ทุกขเวทนาระงับไป และจงอย่าลืมว่าเจ้าของบอกแล้วว่าคาถาบทนี้รักษาโรคไม่หาย กันตายก็ไม่ได้แต่ว่าระงับทุกขเวทนาได้